สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอาต้องแนมไปนำ เดี๋ยวมันหาย เดี๋ยวมันไปก่อน เอาปลามาปล่อยพี่น้องนะครับ เอาปลามาปล่อยนะครับ เป็นปลาอันนี้พี่น้องนะครับนี่ <coughs> พี่น้องท่านที่เคยเรียนหนังสือครับ จะได้ท่องบทอาขยานเนาะ หยังก็ กาบเฮชมเครื่องคาวหวานไหม ที่บรรยายเกี่ยวกับปลานะ เนื้ออ่อนอ่อนแต่ชื่อ เนื้อน้องรืออ่อนทั้งกายนะครับ มื้อนี้จะมาปล่อยปลาเนื้ออ่อนนะครับพี่น้องนะครับ เหลือกินนะครับ คันกินเบิดกินถ้วนหลายปฏิดับแนวนะครับพี่น้อง ก็เลยต้องเอามาปล่อยนะครับ เพื่อเอาพันธุ์เอาหยังแน่นะครับ ปลาเนื้ออ่อนนะครับ เบิ่งหน้าตาเป็นจังได หลายท่านอาจจะฮู้จัก หลายท่านอาจจะยังบ่ทันฮู้ว่าปลาเนื้ออ่อนมันหน้าตาจังได อ่ะ ขอโทษ ปักปานปลาไส้แง่งเอาลงปลานี่ อ่ะพี่น้องนะครับ นี่คือโฉมหน้าของปลาเนื้ออ่อนนะครับพี่น้อง หรือปลาเสื่อม เอาเห็นบ่ล่ะ เอาลงมาจักหน่อยดู โอ้ย ปักมือคนฮะนี่ นี่พี่น้อง นี่จะเป็นตัวแบบนี้นะครับ ปลาเสื่อมนะครับ บ้านเฮาเอิ้นปลาเสื่อม ปลานางก็เอิ้นนะครับ ปลาเนื้ออ่อนนะ ปลาเสื่อมบ้านเฮานี่ละนะครับ เป็นปลาน้ำจืด ปลาหนังที่มีรสดี เนื้อรสดี บ่มีก้างแทรกนะครับ เนื้อนุ่มหวาน ย่ำสุกนี่เนื้อเขาจะนุ่มหวาน เขาเลยเอิ้นเป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับพี่น้อง อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับปลาขาวปลากดนะครับเนี่ย นะครับเนี่ย ที่เว้าไว้ในกาบเฮชมเครื่องคาวหวานนะครับ เนื้ออ่อนอ่อนแต่ชื่อ เนื้อน้องรืออ่อนทั้งกาย ปลาก็อ่อนเนื้อนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขวัญใจชาวทุ่งจะเอามาปล่อยนะครับพี่น้อง เนี่ยปล่อยลงสาบ้านเฮาเนี่ยนะครับเนี่ย สาหลังบ้านเฮาเนี่ยนะครับ เพื่อขยายพันธุ์เป็นเนาะ เป็นแนวต่อไป บ่กินเบิดเนาะนะครับ ที่จริงก็เหลือกินแล้วล่ะนะครับ นี่นะครับ ปลาเสื่อม กันใหญ่ซะแท้ๆกับปลาขาวเขาว่า ที่จริงมันคนละพันธุ์อยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนั่นเองนะครับพี่น้อง โอ้ ตาย ตายนะครับ อยู่ในกลุ่มเดียวกัน อ่ะ เดี๋ยวชาวทุ่งจะมาปล่อยลงบ่นะครับ เลี้ยงในบ่อดินนะครับ เป็นปลาที่ค่อนข้างจะโตช้าจักหน่อย ต้องอาศัยเลี้ยงลักษณะขวบปีพุ้นละนะครับพี่น้อง หรือ 5 เดือน 6 เดือนนะครับ เห็นเขาเคยเลี้ยง เห็นเขาเลี้ยงอยู่ในบ่อปูนในหยังนะครับ ตามคลิปนะครับ ให้กินอาหารวันละสี่ครั้งนะครับ เช้า กลางเว็น แลง แล้วก็กลางคืนนะครับ อาหารต้องมีโปรตีนไม่ต่ำกว่า 30% ขึ้นไปว่าซั่นเด้อ จั่งสิใหญ่เร็ว เอาของเฮาก็ปล่อยธรรมชาตินี่ล่ะ ใหญ่ยามใดก็กินยามนั้นเนาะนะครับ อ่ะ ปล่อยพี่น้อง ไป วิธีปล่อยก็คือมันไกลโพด ที่จะได้ปล่อยลักษณะปลาบิน นี่ วิธีปล่อย ชาวทุ่งปล่อยปลา เพื่อให้มันแข็งแรง ไป นั่นนะครับพี่น้อง อ่ะ มันจะไปเฮ็ดแนวเฮ็ดพันธุ์ต่อไปเนาะ ถ้ามันออกลูกออกหลาน ขยายใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ หลายไปเรื่อยๆ เฮาก็สิมีปลากินบัดนี้ มันจะเป็นสารพัดปลารวมอยู่นี่นะครับ ไป เอาตัวนี้ลงเองนะครับพี่น้อง เนื้ออ่อนอ่อนแต่ชื่อ เนื้อน้องรืออ่อนทั้งกายนี่แหละ ปลาเนื้ออ่อนนะครับ สำหรับเมนูที่เขามักนิยมจะเอาไปเฮ็ดก็คือ ถ้าบ้านเฮาก็จะเป็นนึ่ง ต้มยำ แกงนะครับ แกงใส่ผักขี้ขม ผักไข่ไก่ หรือสะเดาดินนะครับพี่น้อง ถือกันปันเลื่อยไว้ มักซดน้ำโกโก้ มีแฮงยาวๆนะครับ ปลาเนื้ออ่อนเนาะนะครับ พี่น้อง อ่ะ เฮาปล่อยลงแล้วบัดนี้ เขาจะคงจะเริ่มเติบโตอยู่นี่แหละนะครับ เฮาบ่กินเบิดกินถ้วน ได้ปลาหยังเฮาก็มาปล่อยไว้นะครับ จะเป็นแหล่งรวมปลาบัดนี้ ยามอยาก เมื่อน้ำลง น้ำงวด น้ำแห้ง เฮาก็จะหว่านแห ซีดเบ็ด ยกสะดุ้ง หรือเฮ็ดจั่งใดก็ได้ เพื่อเอาขึ้นมาเป็นอาหารของเฮานะครับ บ่เน้นเลี้ยงขายนะครับ บ่อนี้นะครับ เป็นบ่อสำหรับไว้ถ้ากินเนาะนะครับ เป็นบ่อเอาไว้บริโภคหลังบ้านนะครับ นอกจากจะมีผัก มีผลหมากรากไม้ละ ในน้ำเฮายังมีปลานะครับ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงพอเพียงเนาะนะครับ ทำอยู่ทำกินบนแผ่นดินพ่อนะครับ พี่น้อง นี่ปล่อยปลาสารพัดปลานะครับ ปลาดุก ปลาตะเพียน มื้อหว่างสองสามมื้อ สมิงดำก็มาซีดเบ็ด ก็ได้ปลานิลใหญ่สี่ซ่าห้าตัว เอาไปกินเนาะนะครับ คือพี่น้องป้องปายมาเยี่ยม ได้หยังปันกินเนาะ แต่แทนที่จะแล่นเข้าตลาดเบิดสี่ซ่า 500 เฮาก็เกณฑ์กันลงมานี่แหละนี่ มาแต่กรุงเทพฯ ใหม่ๆ ซุกลงนี่เลย มุดหว่านแหงมเอาอยู่นี่ พูดได้ก็สีดั้งเดิมก็คืนสีเก่า <laughs> ขาวแต่อยู่กรุงเทพฯนะครับ เป็นจั่งใดล่ะ มันเป็นวิถีแบบ <coughs> เก่าๆแบบเฮานะครับ พี่น้อง อยู่กันแบบพี่แบบน้อง อยู่กันแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ ความสมัครสามัคคี ความกลมเกลียว ฮักแพงในพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับ ก็มาจากลักษณะนี้นะครับ เฮาจะบ่แม่นว่าต่างคนต่างอยู่นะ แม่นอยู่ การทำงานอยู่ไผอยู่มัน แต่เมื่อมาท้อนกันมาโฮมกันนะครับ สายเลือดความสัมพันธ์ต่างๆ บ่ว่าจะเป็นหมู่พวกเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง ก็มาโฮมอยู่สาหน่วยนี่แหละนะครับ หลายๆคลิปก็เคยเอามาลง หว่านแหแตกบ่มคนเป็นสิบ ได้ขึ้นมาก็กินซุ่มแซวกันไปนะครับ โดนๆพ้อกันเนี่ยสินะครับ ต่างคนต่างแยกย้ายกันเนาะ เมื่อกลับขึ้นมาบ้านเก่าบ้านเกิด ก็มาท้อนมาโฮมกันนะครับ เป็นการสานสายใยสัมพันธ์นะครับ พี่น้องนะครับนะ เฮาผู้อยู่นี่มีโอกาสมีจังหวะได้เฮ็ดตรงนี้ก็เฮ็ดตรงนี้ไว้นะครับ นะครับ เฮ็ดตรงนี้ไว้นะครับ นี่อย่าปล่อยให้มันว่างมันเปล่า เป็นน้ำเปล่าๆพอดีนะครับ เป็นโนนแห้งๆว่างๆก็พอดี พอปลูกได้ปลูก พอฝังได้ฝังนะครับพี่น้อง เอาปลาขึ้นมาปิ้งดีๆ ใส่กับตำบักหุ่งหนุ่มพ่อย สุดยอดเท่านั้นแหละนะครับ เกิดอยู่ใต้ฟ้ามีแต่แดดกับฝน เกิดอยู่ในเมืองคน กินข้าวแล้วก็เที่ยว <laughs> มีข้าวมีนา มีปลา มีน้ำกิน ข้าวในนาปลาในหนอง น้องอยู่ในบ้าน นะครับ คือจังอะแสนแสบเนาะ <coughs> แผลเก่า มีข้าวอยู่ในนา มีปลาอยู่ในหนอง มีน้องคนงามอยู่ในบ้าน มันก็เบิดเท่านั้นตัวไทเฮา <laughs> เอา บ่หลายอย่าห่าง เอาอาหารไปให้ไก่ก่อนบ่เลย คลิปนี้พอพี่พอน้องเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ โอ้ ลืมนำเสนอตัวนี้ <coughs> บอนหวานพี่น้องนะครับ บอนหวานยายแก้วเอามาปลูกให้กองโฟมไว้นะครับ เป็นบอนหวานแกงพี่น้องครับ แกงบอนใส่ไข่มดแดง กินแล้วมีแฮง ท่ามกลางดอกหางลิง <laughs> ยายแก้วเอามาปลูกนะครับ เป็นไม้ที่ติดง่ายอยู่ หักงามาฝังแล้วก็ติดเลยนะครับ ดอกหางลิง บอนหวาน ปลา นะ อยู่ในนี่แหละนะครับพี่น้อง คลิปนี้เท่านี้พี่น้อง สวัสดีครับ